อร่อยกินเอาอิ่ม แทนข้าวได้เลย ก็ต้มมันแล้วก็สับเป็นชิ้นเล็กมันอยากกินอะไรก็เอามันนั่นแหละ มีก้านขึ้นฉ่าย มีผักชี แบบไหนก็ได้ขอเราเอ่อที่เราชอบสับผักชี อ่า ใส่ สับขึ้นฉ่าย ใส่ไปในมันฝรั่งที่สับแล้วใส่แป้งโกกิ ตามชอบใส่แป้งมันสำปะหลังตามชอบ แล้วก็ใส่ไข่เอาพอประมาณพอพอที่จะเป็นไข่เจียวได้ ไม่มากไม่น้อยไป ก็กะกะเอาคิดไม่ออกก็กะตามภาพที่โยมบึ้งถ่ายโดยประมาณ ตัวแป้งมันจะช่วยให้ไข่มันมันเกาะกันดี ตัวแป้งทอดกรอบจะช่วยช่วยช่วยให้ผิวสวยกรอบน่ากิน อ่าก็ทำไม่ยากตั้งน้ำมันให้ร้อน แล้วก็ตักไข่ ตักไอ้ส่วนผสมที่คลุกเข้ากันแล้วอะ แป้งทอดกรอบมันมีรสชาติแล้วไม่ต้องไม่ต้องไปปรุงอะไรเพิ่ม ตักเข้าไปคล้ายๆเจียวไข่เลย แต่อ่าอยากให้ทำเป็นชิ้นเล็กหน่อย ว่าตอนกลับก็จะได้กลับง่าย อ่าลักษณะการการ การเจียวอย่างเงี้ยก็ กดกดให้มันเป็นไข่เจียวไม่ให้มันไม่ให้พยายามให้มันแบนๆแบบไข่เจียว พอ พอกลับสองด้านเสร็จกลับสองด้านเสร็จ ก็ ให้เติมน้ำ เติมน้ำไปในน้ำมัน ทำไมต้องเติมน้ำไปในน้ำมันที่ที่ที่หลังจากที่กลับกลับสองด้านแล้ว เพื่อเป็นการ ต้มให้มันสุกแท้แน่นอน พอน้ำมันเนี่ยไอ้น้ำน้ำที่ใส่อะใส่ใส่ไม่ต้องมากใส่แค่แค่ แค่ประมาณเกือบท่วมเกือบท่วมของตัวตัวไข่เจียวเนี่ย เพราะว่าเราจะให้ความร้อนของน้ำต้มเขาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องเอาน้ำมันออกแล้วมันจะไล่น้ำกันออกเอง แล้วก็ค่อยๆทอดขึ้นมา มันจะเป็นการเหมือนการทอดสองครั้ง ครั้งที่สองกึ่งทอดกึ่งต้ม พอจับออกมาเสร็จเนี่ยพอมาหั่นชิ้น มันก็จะรับประกันว่าสุกแน่นอนจากการที่เอาน้ำไปต้ม ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สุก อ่าเพราะ มันเนี่ยเราต้มสุกแล้ว แต่ว่าที่เราเอาน้ำไปไป ไปต้มหลังจากที่ไข่เขาเซ็ตตัวเนี่ยแล้วเพื่อรับประกันว่า แป้งที่คลุกอะจะจะสุกแน่นอน แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่กรอบ เพราะเพราะพอน้ำน้ำมันแห้ง น้ำมันแห้งแล้ว ไอ้น้ำมันที่เหลืออยู่อ่ะมันก็จะเคลือบผิวให้กรอบให้อร่อยคล้ายๆไข่เจียวเหมือนเดิม อืม อยากบอกว่า ใครยังไม่เคยลองทำให้รีบทำ อะอร่อยง่ายๆ กินแบบอิ่มอาหารจานเดียวได้ อ่า ซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศแกล้ม พยายามไม่ต้องปรุงรสไข่เจียว เพราะว่าไอ้แป้งทอดกรอบมันมีรสชาติเค็มอยู่แล้ว อร่อยมากอยากบอก